สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานีนะครับสองสี่เก้าเจ็ด มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็น เป็นเนื้อแร่นะครับเนื้อแร่ดินดำ ว่านกาบยายักษ์นะครับเม็ดปูนขาว น้ำว่านน้ำมันตังอิ้วเป็นส่วนผสมในยุคนั้นนะครับนิยมทำอย่างนี้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือนี่นะครับแร่ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แร่เหล็กไหลไผ่ดำเพชรหน้าทั่งข้าวตอกพระร่วงในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ว่านที่สำคัญว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านกาบยายักษ์นี่แหละครับ เนื้อเม็ดปูนขาว ผงน้ำว่านนะครับ อยู่ข้างในนี่ครับเม็ดปูนขาวเนื้อปูนขาวนะครับที่เราเห็นเป็นเม็ดๆนะครับ อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็เป็น ระยิบระยับนั่นก็คือ ว่านเหล็กไหลไผ่ดำด้วยนะครับนี่ แล้วก็ เนื้อแร่ธาตุนะครับ เป็นพระที่ พวกเราเรียกหลวงปู่ทวดแหละครับเพื่อนๆ เดินทางไกลไปทางเรือแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับเนี่ยตั้งนะโมสามจบแล้วก็บริกรรมคาถาของหลวงปู่ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ว่าสามจบเอามือลูบศีรษะ แล้วก็ออกเดินทางนี่ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ เรามักจะเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวดอันที่จริงสมณศักดิ์ท่านเป็นสมเด็จนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าสมเด็จราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์นะครับท่านเป็นสมเด็จนะครับในสมัยอยุธยานะครับอายุท่าน สี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ อยุธยาเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยสามถึงสี่ร้อยปีนะครับ ท่านเป็นพระที่ เรียกว่า จอมขมังเวทในยุคนั้นนะครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเวลาจะออกศึกทำการรบดวงบ้านดวงเมืองต้องไป หาหลวงปู่นะครับให้หลวงปู่เนี่ยท่าน ดูฤกษ์ดูยามดูชัยให้นะครับ ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ แต่ว่าเรามักจะเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวดนะครับ การเกิดของท่านก็แปลกมหัศจรรย์นะครับนี่ แปลกมหัศจรรย์ ประวัติของท่านพ่อใหญ่มหาก็เคยเล่าไว้บ้างแล้วนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ พ่อแม่ของท่านก็เป็นเรียกว่าเป็นทาสในเรือนเบี้ยของ เจ้านายนะครับ แล้วก็ คลอดหลวงปู่มาแล้วก็ไป ทำไร่นะครับก็เอาหลวงปู่ผูกอู่ไว้นะครับเชิงหัวไร่นะครับ พ่อแม่ก็ลงไป ดายหญ้า อยู่ งูจงอางนะครับงูจงอาง งูจงอางเลื้อยมานะครับที่เสาที่พ่อแม่ผูกอู่ไว้นะครับ เลื้อยมาแล้วก็มา พันรอบเสาอู่แล้วก็คายเมือกออกมานะครับ แล้วก็ไปนะครับพ่อแม่นี่ตกใจด้วยว่างูจงอางจะฉกจะกัดแต่ไม่ฉกไม่กัดนะครับ เลื้อยมาแล้วก็มาพันอยู่ที่เสาหลักอู่แล้วก็ ปล่อยเมือกออกมาจากปาก แล้วก็หายไปเฉยๆนะครับเข้าป่าไป พ่อแม่ก็ตกใจวิ่งวิ่งเอาลูกออกจากอู่มายืนมองดูขณะเดียวกันนั้นเมือกที่งูจงอางคายออกมากลายเป็นแก้วนะครับ ก็มาเล่าให้ คหบดีที่เป็นเจ้านายนะครับที่เป็นเจ้าของทาสนะครับเล่าให้ฟัง แล้วก็เลยเอาเมือกงูจงอางที่กลายเป็นแก้วให้อยากได้นะครับ เจ้านายอยากได้นะครับเจ้าของทาสอยากได้เก็บรักษาไว้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับว่าขณะนั้น หลังจาก เจ้านายที่เก็บ เมือกกลายเป็นแก้วของ อพ่อแม่ของหลวงปู่ทวดแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ จากมั่งคั่งก็ยากจนนะครับ ทาสในเรือนเบี้ยก็ตายไปก็มีหนีไปก็มี ทรัพย์สมบัติที่เก็บไว้ก็ร่อยหรอนะครับโดนโจรปล้นบ้างนะครับ แล้วก็ ลูกที่เพราะว่ามีมีเมียหลายคนนะครับเจ้านายในสมัยนั้นน่ะ ก็ เมียแต่ละคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันลูก แต่ละ ลูกที่เกิดจากภรรยาแต่ละคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันล้มหายตายจากกัน บ้านก็ไม่สงบสุขไฟก็ไหม้ที่เก็บข้าวนะครับอย่างเงี้ย ก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างเงี้ยเกือบเกือบปีนะครับมาแต่จันมากนะครับแปลก เจ้าของทาส ข้าบดีเจ้านายนะ ก็คิดในใจว่ามันมันแปลกไม่เคยเป็นอย่างนี้หรือเป็นเพราะเราเอาเอาเมือกของงูจงอางที่กลายเป็นแก้วของ อพ่อแม่ของ หลวงปู่ทวดมาก็เลยเอาคืนเอาคืนเอาคืนให้ เพราะมันไม่มีเหตุอันใดที่ต้องมามาเป็นอย่างนี้ได้ พอเอา เมือกที่กลายเป็นแก้วให้ คืนพ่อแม่ของหลวงปู่ทวดแล้วปรากฏว่าทุกอย่างก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆจากเคยเก็บสวยได้ จากเคยเก็บ ค่าเช่าที่นาก็เก็บมาเหมือนเดิมข้าวไร่ ปลายนาก็เออเก็บขึ้นสู่ยุ่งฉางก็ดีลูกที่เคยทะเลาะกันก็ไม่ทะเลาะกันเมียที่เคยทะเลาะกันก็ไม่ทะเลาะกันก็กลับปกติ มันก็เป็นแปลกมหัศจรรย์นะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็คงคิดว่าคงเป็นมาเพราะเหตุนี้แน่ แล้วก็เลย ยกทาส ที่เป็น พ่อแม่ของหลวงปู่ทวดเนี่ยยก ที่เป็นทาสนะยกให้เป็นไทยเลย แล้วก็เอาที่นาให้แปลงหนึ่งให้ไปทำมาหากินตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปว่าอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละพ่อแม่ของหลวงปู่ทวดก็มา ได้ที่ได้ทางพอทำมาหากินมาพอหลวงปู่ทวดอายุสิบสองขวบก็ให้มาบวชนะครับเพราะท่านก็ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีในยุคนั้นนะครับ ก็ให้มาบวชแล้วก็ไม่สึกแล้วก็เรียนร่ำเรียนวิชามา ตั้งแต่นั้นมาเลยครับเราจึงได้ยินชื่อกิตติศัพท์ของหลวงปู่จนปัจจุบันนี้แต่เราก็ไม่เคยได้ ได้ศึกษาประวัติท่านอย่างจริงจังนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยเล่าไว้โดยละเอียดนะครับว่าหลังจากท่านออกจากอยุธยาเดินธุดงค์มาทางสงขลาไล่ลงไปจนถึงปัตตานีนะครับ เคยมาจำพรรษาที่สงขลาแล้วก็ไปถึงปัตตานี แล้วก็ไปเจอ ช้างเผือกที่ออกจากป่ามานะครับ แล้วก็มาหยุดตรงที่ท่านจะสร้างวัดนะครับวัดช้างให้นะครับมา สร้างตรงนั้นเนินนั้น พอเห็นช้างเผือกออกมา แล้วก็คิดว่าคงจะสร้างตรงนี้แหละ ที่แรกก็ได้แค่คิดนะครับอยู่ๆก็เห็น กระต่ายขาวนะครับวิ่งออกมาจากป่าเหมือนกันนะครับแล้วหายเข้าไปใน พงหญ้านะครับหายเข้าไปเลยนะครับทั้งก็เดินดูก็ไม่เห็นนะครับทั้งที่เห็นกับตาว่ากระต่ายขาวนั้นวิ่งมาแล้วก็หายเข้าไปในพงหญ้านะครับ ไปดูในพงหญ้านั้นก็ไม่มีก็เลยตัดสินใจเชื่อแน่ว่า เดินธุดงค์มานานก็ ปักหลักลงตรงนี้แหละสร้างวัดเลย จึงได้เป็นที่มาว่าวัดช้างให้ในสมัยนั้นนะครับ ประวัติคร่าวๆพ่อใหญ่มหา เคยเล่าไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากฟังก็เข้าไปสืบค้นดูนะครับ นี่แหละครับจึงอยากจะบอกว่าอันนี้จริงท่านเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์นะครับ แต่เราติดปากว่าหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะครับเพื่อนๆเราเห็นนั่ง เรียกว่าลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขาซ้อนกันเลยนะครับเนี่ยมือเรียกว่าสมาธินะครับ วางไว้ที่หน้าตักบนจีบบัวนะครับ ฐานจีบบัว อันที่จริงเนี่ยเรานับจีบบัวได้เนี่ยเป็นเป็น เป็นเจ็ดนะครับเพื่อนๆไม่ได้เป็นหกนะครับถ้าเรานับดูดีๆนะครับเป็นเจ็ด เรียกว่ากำลังวันทั้งเจ็ดนะครับเพื่อนๆถ้าเรานับดูจริงๆนะครับนี่ออกจากตรงนี้เลยนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกนะครับ เรียกว่ากำลังทั้งเจ็ดส่วนที่เราเห็นเป็นรูตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับท่านบอกว่าเป็น เอาก้านธูปนะครับ เอาก้านธูปเสียบลงไปอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับดึงออกมา เราจึงเห็นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนก้านธูปนะครับเพื่อนๆ ถ้าท่านใดเห็น ก้านธูปก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่บางท่านก็บางบางองค์ก็จะเป็นรูแปรๆนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเอาซ้อนซ่อมนะครับ อันนี้จริงไม่น่าใช่นะครับ เอาเอาปลายซ้อนซ่อมนะครับเสียบดึงออกมาเพราะอย่างมหาเคยอ่านเจอศึกษาเจอครูบาอาจารย์แล้วท่านก็บอกว่าไม่ไม่น่าใช่เอาปลายซ่อมเสียบดึงออกมานะครับ ที่เห็นเป็นรูแปรๆนั่นคือเรียกว่าตอกนะครับ ตอกเสียบเข้าไปดึงออกมา ไม่น่าจะเอาโลหะมาเสียบ องค์พระของหลวงปู่ดึงออกมานะครับไม่น่าจะเป็นโลหะน่าจะเป็นตอก นะครับแต่ถ้าองค์ที่เป็นสามเหลี่ยมนี้ก็คือ เรียกว่าก้านธูปนะครับดึงออกมา ด้านหลังนี่ก็เป็น เนี่ย เรียกว่าเม็ดปูนขาว แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ องค์เนี้ย ดูดแม่เหล็กติดด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูดลองลองเอาแม่เหล็กมาดูดดูนะครับเพื่อนๆให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นเช่นไรนะครับ ว่ามีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับเพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ ดูด้านหลังก็ได้นะครับดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ด้านหลังดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูติดนะครับ ด้านหน้าก็ดูติดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้รู้ว่า ท่านเป็น แบบไหนนะครับ ว่าเนื้อด้านใน เพราะปกติแล้วเรา เราไม่ค่อยเห็นนะครับเพื่อนๆ เราไม่ค่อยเห็นว่าจะเข้าเครื่องขยายให้ ให้กันดูอย่างนี้นะครับยกเว้นว่าเราแบบ ศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนี่โดยธรรมชาติเป็นอย่างนี้กระแสจากธรรมชาตินะครับ แสงจากธรรมชาติของท่านก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ พิจารณาด้วยใจแยบคายนะครับ ไม่ว่าเราจะ สาย อนุรักษ์สายพาณิชย์เราต่างก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราให้ ดูว่าเนื้อด้านในหลวงปู่เป็นแบบไหนนะครับ เรียกว่า สมเด็จเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ส่วนมากเราจะเรียกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้จริงท่านมีสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับ เนื้อ เนื้อเนื้อแร่นะครับแร่ดินดำ จากเชิงเขาปัตตานีเลยนะครับ ว่านกาบยายักษ์นะครับเม็ดปูนขาวน้ำมันตังอิ้วน้ำว่านนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอก กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ รุ่นปีสอง สี่เก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับ ดูแบบ ขยายแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูขยายกำลังสูงระยะไกลก่อนนะครับ เราดูเนื้อท่านนะครับ มีคราบไขติดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย บางองค์นี่เป็นแบบคล้ายๆกับเขม่าจากบล็อกพิมพ์นะครับติดอยู่ก็มีนะครับเพื่อนๆ ดูเนื้อท่านนะครับไม่ไม่เรียบตึงนะครับ หูก็จะยาวลงมา เพื่อนๆดู ดู ใน โลกโซเชียลนะครับ เรา ของใหม่ของเก่าของเลียนแบบ ถ้าเรามีองค์ความรู้นะครับเราก็มองมองได้นะครับเพื่อนๆ มองได้แล้วก็รู้นะครับ เราต้องศึกษาองค์จริงมาก่อนเคยสัมผัสองค์จริงมานะครับเพื่อนๆคราบเขม่าจากบล็อกพิมพ์ยังติดอยู่นะครับ เนี่ยดูด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกวัดไหนก็ตามนะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านก็ท่านก็พูดก็บอกแปลกนะครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดนี่จะเก่าจะใหม่มีไว้เถอะนะครับเพื่อนๆแคล้วคลาดรอดปลอดภัยหมดเลยนะครับ อย่างท่าน ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับท่านกำนัน ท่านกำนันสุชาตินะครับ นะครับท่านยังท่านให้สัมภาษณ์รายการทีวีช่องหนึ่งนะครับเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่ ปีที่โควิดเข้ามาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆใครมีหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ติดโควิดนะครับเพื่อนๆท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านพ่อใหญ่มหาก็เคยไป ไปชมพิพิธภัณฑ์บ้านสมเด็จท่านนะครับที่ พุทธมณฑลนะครับท่านกำนันสุชาติเจ้าของ เอาน้ำขมิ้นมาพิสูจน์พระสมเด็จนี่นะครับเพื่อนๆเจ้าของต้นตำรับเลยนะครับเอาน้ำขมิ้นพิสูจน์พระสมเด็จเนี่ย ท่านบอกนะครับท่านบอกในพิธีกร ทีวีรายการหนึ่งนะครับ มีหลวงปู่ทวดที่คอเนี่ยไม่ติดโควิดนะครับไม่รู้ว่าท่านเอาเอา เอาหลักคิดคติความเชื่อนี้มาจากไหนนะครับ ก็แปลกนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองแต่ด้วยเพราะศรัทธาที่ท่านพูดนะครับอาจจะหมายถึงว่า ศรัทธานะครับท่าน ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนะครับ ท่านกำนันนะครับ แล้วพ่อใหญ่มหาก็เชื่อแค่นั้นนะครับ พ่อใหญ่มหายังติดตัวตลอดนะครับท่านบอกไม่ว่าจะเป็นเก่าใหม่นะครับท่านท่านก็บอกนะครับ พวกเราไม่ต้องไปหาถ้าของเก่ามันก็แพงสองสี่เก้าเกตก็แพง แพงราคาเป็นแสนนะครับ เราไม่มีแต่เรามีหลวงปู่ทวดนะครับจะเก่าจะใหม่สร้างที่วัดไหนเนี่ยขอให้เป็นหลวงปู่ทวด นะครับ เอ่อแคล้วคลาดหมดนะครับเพื่อนๆ ขนาด ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ สมัยคอมมิวนิสต์นะครับทหาร ไปสู้กับคอมมิวนิสต์ที่เพชรบูรณ์นะครับ ที่เพชรบูรณ์ที่เขาค้อนะครับ ว่ากันว่านะครับทหารคนหนึ่งนะครับมาท่าพระจันทร์ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ มามาเช่าหลวงปู่ทวดไปองค์ละบาทในสมัยนั้นปีสองพัน ห้าร้อยสิบแปดนะครับ ว่า แม่ทัพภาคที่สามจะส่งไปสู้กับ พวกเขมรแดงที่เขาค้อนะครับไม่มีอะไรติดตัวเหมือนเพื่อนครับ ก็เลยแวะมาท่าพระจันทร์เช่าไปในราคาหนึ่งบาทนะ ไปยิงกับพวกเขมรแดงนะครับเพื่อนๆโอ้โหเข้าจังๆที่หน้าอก ที่ท้องนะครับ แบบปะทะแบบ กระชั้นชิดนะครับ อาก้าของเขมรแดงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ท้องเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆลูกลูกที่เข้าหน้าอกมาถูกแมกกาซีน เอ็ม สิบหก ที่เขาไว้ที่หน้าอกทหารนะครับ เขาจะวางไว้ที่หน้าอกนะครับเจาะแมกกาซีนเนี่ยโอ้โหเป็นรูโบส่วนหน้าท้อง หน้าท้องก็ท่านก็บอกว่าไอ้ข้าวแดงนะครับสมัยก่อนทหารก็ออกศึกก็จะมีข้าวแดงนะว่าอย่างนั้นนะครับ ถุงข้าวแดงนะครับ ใส่ที่หน้าท้องนะครับกระจายนะครับเพื่อนๆแต่ถือถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเออ เพราะ คือถ้าโดนขนาดนั้นก็ต้องโดน ก็ต้องถูกเนื้อบ้างแหละครับคนเราอะ แต่บางลูกก็เฉียดหมวกนะครับถูกหมวกถูกแขน เสื้อก็ขาดแขนก็มีรอยลูกปืนแต่ไม่เข้าแบบจังๆนะครับแต่หน้าอกกับท้องเนี่ยแบบจังๆเลยนะครับ นั่นแหละก็ มีหลวงปู่ก็แคล้วคลาดมานะครับ พอใหญ่มหาเรียกท่านก็เรียกสมเด็จนะครับหลวงพ่อสมเด็จนะครับ สมเด็จ สมเด็จเลยนะครับฉายา สมณศักดิ์ของท่านนะครับ สมเด็จสามีรามะ คุณูปมาจารย์นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับมาดูด้านหลังท่านนะครับ นี่คือด้านหลังเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็น เห็นแร่ แร่ดำนะครับนี่น้ำว่านนะครับเศษน้ำว่านเม็ดปูนขาว นะเพื่อนๆเราดูนะครับเนี่ย เนี่ยเม็ดปูนขาวเนี่ย นะครับ แล้วก็ เศษน้ำว่านต่างๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อว่านยังเห็นเห็นอยู่นะครับเนี่ย อย่างของแท้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีองค์เดียวนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหามีมีองค์เดียวนะครับแต่อีก อีกหนึ่งองค์ก็ ทำใหม่นะครับแต่ก็เหมือนเก่านะครับรู้รู้ว่าเขาทำเลียนแบบมานะครับทำให้เหมือนเก่า แต่รู้ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ครับก็ไม่เป็นไรก็พยายามก็เก็บไว้นะครับเอาไว้ส่องดูเนื้อหาความแตกต่างเนี่ย เห็นไหมครับเราเห็นเนี่ยเราเห็นก้อน เนี่ย แร่แร่นะครับ ดินดำ ดินดำแร่ดินดำ แร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเม็ดปูนขาวเนี่ย บางท่านก็เรียกว่าเนี่ย เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเกิดขึ้นในด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ย ว่านต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย สวยงามนะครับเนี่ย สองสี่เก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย หลวงปู่ทวดนะครับ เราก็ได้ยินข่าวนะครับ ได้ยินข่าว ถ้าเราติดตามหลายท่านที่รอดปลอดภัยมาก็มีหลวงปู่ทวดที่คอนะครับ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่อย่างที่ท่านกำนันท่านบอกนะครับ มีไว้แต่นะครับเพื่อนๆถ้าใครไม่มีก็ ก็หาไว้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าจะเก่าจะใหม่ขอให้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เจอที่ไหนนี่ ชอบมากเลยนะครับ ขึ้นมาแขวนคอไว้คนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ก็อย่ามาหาแนะนำนะครับแนะนำเลย นะครับคนที่เดินทางเนี่ยถ้าหวังเอาพุทธคุณ ท่านเด่นทางด้านการเดินทางเนี่ย ด้านนี้เลยนะครับ เราลองลองขยาย เรียกว่า กำลังสูงหรืออยากใกล้ให้กับเพื่อนๆดูดูอีกรอบนะครับ เรียกว่าขยายกำลังสูงระยะใกล้ ให้เพื่อนๆได้ ได้รับชมนะครับ เนี่ยเป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อดินดำ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับกาบยายักษ์นะครับ ว่านกาบยายักษ์นะครับ แร่ธาตุเนี่ยเพื่อนๆดูความเก่าเขานะครับ ดูเนื้อดิครับ เนื้อเนี่ยเหมือน เหมือนหินแกะดำเลยนะครับดินดำนะครับเพื่อนๆดินดำภูเขานะครับก็จะดำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีก้อนกรวดหินแร่ธาตุทรายติดเข้ามานะครับ อย่างนี้นะครับ ดูด้านหลัง เนี่ยเม็ดพระธาตุเม็ดปูนขาวติดอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะเป็น เนื้อว่าน ใยว่าน นะครับ ยังติดอยู่เนี่ยของแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย บวกกับดินดำ แร่ธาตุ ผงปูนขาว เนี่ย เรียกว่าผงปูนขาวนะครับติดอยู่นี่ผงปูนขาว เม็ดแดงเม็ดดำที่ออกมาจากดินภูเขานะครับเพื่อนๆ นี่ก็เกล็ดแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับหรือเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ มหาอุดเหล็กไหลไผ่ดำเลยนะครับนี่เหล็กไหลจากเมืองบางบดนะครับภาคใต้ในสมัยนั้นเรียกว่าเมืองบางบดนะครับ เมืองบางบดเหล็กไหลจากเมืองบางบดนะครับ นี่แหละครับนี่ ตัวสำคัญเลยนะครับ มวลสารสำคัญในการยิงไม่เข้าเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเหล็กไหลไฟดำเนี่ย ดูสิครับน้ำว่าน เนี่ยคราบน้ำว่านยังมีให้เห็นเลยนะครับเนี่ย ไม่ไม่มีหรอกครับที่พวกเซียนก็จะเอามาให้ดูกล้องขยายกำลังสูงขนาดนี้นะครับ มีคลิปหนึ่งนะครับพ่อใหญ่มหาเห็นเซียนท่านหนึ่งนะครับเอ่ยชื่อมาอ๋อกันนะครับ เอาหลวงปู่ทวด เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมาไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าเขาโชว์ด้วยนะครับ แต่ดูแล้วพระนั้นใหม่เพิ่งสร้างออกเพิ่งออกจาก เตามานะครับ โอ้โหแต่ที่เขาขายที่เขาเชื่อเพราะถ้าคนไม่มีองค์ความรู้นี่ก็เชื่อนะเพราะว่าเขาเป็นเซียนใหญ่ระดับประเทศนะครับ เป็นเซียนใหญ่เอ่ยชื่อมานี่อ๋อนะครับพูดเสียงแบบ เสียงคนแถว จังหวัดหนึ่งนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็ เป็น เป็นแฟน เรียกว่า แฟนพระเครื่อง ของรายการหนึ่งนะครับได้รางวัลด้วยนะครับ นั่นแหละครับคนนั้นแหละ เขาเอา หลวงปู่ทวดมา ไลฟ์สดยกขึ้นให้เราดูนะครับ โอ้โหพ่อใหญ่มหาดูแล้วเนี่ย มันพระใหม่นะครับ พระเก่าสองสี่เก้าเจ็ดมันต้องมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนั่นแหละแต่ว่าที่เขา พวกเราก็จะเชื่อเพราะเขาเป็นเซียนไงครับ เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าถ้าใครก็ตามสามารถปฏิเสธเซียนคนไหนถือพระขึ้นมาโชว์เราสามารถปฏิเสธได้ว่านี่มันไม่ใช่นั่นแหละท่านท่านรู้แล้วท่านตรัสรู้แล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะ เป็นผู้มีองค์ความรู้ในอนาคตแล้ว แต่ถ้าเซียนจับองค์ไหนมาแท้แท้หมดนะท่านไม่มีทางที่จะตรัสรู้ท่าน ไม่มีทางที่จะรู้ได้หรอกครับ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านกล่าวไว้เช่นนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะอย่ามาหามาเจอเคสเนี่ยโอ้โหนี่ ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านท่านพูดจากประสบการณ์จริงเลย ถ้าใครก็ตามที่สามารถปฏิเสธพระที่ที่ที่เซียนถือได้เนี่ยนั่นแหละท่านรู้แล้ว เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ